นี่วันนี้ใส่ ชุดแข่งของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับเป็น รุ่นแชมป์ เอฟ เอ คัพเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดห้า ตอนนั้นผมก็เพิ่ง อุทิศวิญญาณให้กับ ปีศาจแดงใหม่ๆได้ไม่กี่ปีนะครับก็แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเอาชนะเอเวอร์ตันในนัดชิงชนะเลิศนะ เอฟ เอ คัพปี หนึ่งเก้าแปดห้า ใส่สวมใส่เสื้อตัวเนี้ยอันนี้ก็ทำแบบย้อนยุคออกมาก็ ช่วงนี้ก็จะใส่เสื้อแมนยูทุกวันน่ะตั้งแต่ ได้แชมป์เอฟ เอ คัพมาเมื่อวันเสาร์นะก็ใส่วันอาทิตย์ก็ใส่วันจันทร์ก็ใส่อังคารก็ใส่ วันนี้วันพุธก็ใส่เหมือนเดิม ว่าจะใส่ นะฮะว่าจะใส่เสื้อแมนยูแม่งสัก เดือนหนึ่ง <laughs> เอาวางก่อนวางก่อนวางก่อนนะฮะ ว่าแล้วขออนุญาตประชาสัมพันธ์แคมเปญนะฮะ อี เอ Sport เอฟ ซี Mobile นะครับ Regional Regional Tournament Road to Euro สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวเขาจะมีการ เฟ้นหาตัวแทนนะครับเขาจะคัดนะครับจากสี่ภาคเลยภาคเหนือก็เชียงใหม่ ภาคกลางก็กรุงเทพภาคใต้หักหัดใหญ่นะครับภาคอีสานก็โคราชนะครับมาชิงชัยกันเนี่ยที่เซ็นทรัลเวิลด์ หน้าร้าน ซุปเปอร์สปอร์ตนะที่เซ็นทรัลเวิลด์วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับเพื่อหาตัวแทนเนี่ย จากทั้งสี่ภาคหาตัวแทน เพียงหนึ่งเดียวนะครับไปชมนัดชิงชนะเลิศศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่เยอรมันอ่านะก็ติดตามกันได้นะฮะติดตามข่าวสารได้ที่แฟนเพจ Facebook อี เอ Sport เอฟ ซี Mobile นะครับ ทีนี้มาเข้าเรื่อง ที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน นะได้ชมกันในวันนี้ก็เป็นเรื่องของ เอ ไอ ไอ้คำว่า เอ ไอ เนี่ยนะครับมันย่อมาจากคำว่า Artificial Intelligence อะไรนะ พูดอีกครั้งนึงเหรอ <laughs> เหี้ยกระดากกระดากปากเวลาพูดภาษาอังกฤษนะสมัยเด็กๆเนี่ยไม่ค่อยตั้งใจเรียนตกภาษาอังกฤษเป็นประจำผม เอ ไอ เนี่ย ย่อมาจาก คำว่า artificial เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเด็กดูแล้วส่วนใหญ่เด็กแม่ง เรียนนานาชาติกันเยอะด้วยเฮียแล้วกูพูดเนี่ย artificial intelligence นะครับก็เอาประมาณนี้แล้วกันแปลเป็นไทยนะครับถ้าเอาตามแบบพจนานุกรม นะครับเขาบัญญัติคำนี้ไว้เรียบร้อยก็แปลเป็นไทย คำว่า เอ ไอ เนี่ยแปลเป็นไทยได้ว่า ปัญญาประดิษฐ์ นะปัญญาปัญญาประดิษฐ์ก็ เอ ไอ เนี่ยเชื่อว่า แฟนบอลหลายท่านน่าจะคุ้นเคย น่าจะรู้จัก น่าจะเคยได้ยิน น่าจะเคยเห็น โดยเฉพาะยิ่งใครที่ชอบดูหนังเนี่ยนะฮะ มันเข้าไปอยู่ในหนังเนี่ย หลายเรื่องเลย ผมดูเนี่ย มันก็มีเกี่ยวกับ เอ ไอ อ่า ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ Matrix อ่า Matrix นะครับ โลกเราก็ถูก เอ ไอ ยึดครอง ตกลงอันไหนเป็นโลกเสมือน ตกลงอันไหนเป็นโลกจริงนะ ก็ดูกัน งงกันไป ดูรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้างนะ แต่โอเคแหละ มันก็เกี่ยวกับ เอ ไอ ยึดครองโลกไปเนี่ยแหละนะ ก็ Matrix นะครับ อีกเรื่องหนึ่ง โอ้ ผมชอบมาก I'll be back นะฮะ คนเหล็ก Terminator นะฮะ เอ ไอ Skynet ยึดครองโลก เห็นไหมสร้างหุ่นยนต์สร้างคนเหล็กมา นั่นก็เหมือนกันต่อสู้สู้รบกับมนุษย์ปกติธรรมดา นะ คนเหล็ก Terminator ก็ เอ ไอ ล่าสุดวันก่อนผมดูใน Netflix นะ บางคนก็เรียก Netflix นะฮะ บางคนเรียก Netflix บางคนเรียก Netflix จะเรียกเหี้ยอะไรก็เรียกไปเถอะนะ ก็มีอีกเรื่องหนึ่ง เจนนิเฟอร์โลเปส เจโล โอ้โห เจโลนี่สมัยสาวๆนี่ ตะโพก ดินระเบิดปรมาณูขวัญใจเลยนะ ตอนเนี้ยอายุมากแล้ว แก่แล้ว แต่ก็เอาตรงนะว่า เอานะ <laughs> เอานะ คือเจโลแกเล่นเรื่องนี้ด้วย At Last นะฮะ อยู่ใน Netflix ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ เนี่ยแหละ ไปดูกันได้ อ้าว แล้วเรื่องที่จะมาพูดวันนี้ มันเกี่ยวอะไรกับ เอ ไอ คือมันเป็นอย่างนี้ฮะ เมื่อวานนี้ผมไปเจอมานะครับ อี เอส พี เอ็น สำนักข่าวนะครับ เขา ไปถามนะ เขาไปถาม เอ ไอ นะครับ นะฮะ ว่า ช่วยนะ เขาไปขอเนี่ย ไม่ใช่ไปถาม ไปขอ เอ ไอ คือพูดง่ายๆว่าให้ เอ ไอ ให้ Artificial Intelligence นะครับ ให้ปัญญาประดิษฐ์เนี่ย สร้างทีม แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ขึ้นมาใหม่นะครับ ว่าจะต้อง ทำอะไรบ้าง โอ้โห เมื่อวานผมเข้าไปอ่านแล้วเนี่ย แม่ง ปวดหัวเลย เยอะแยะมากมายนะครับ พูดคุย พูดคุยกันต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง ก็เลยคัดเอามาหลักๆนะฮะ ง่ายๆหลักๆ เอามาย่อย แล้วเอามาเล่าเนี่ยนะครับ สามข้อด้วยกันนะครับ เอ ไอ เขาระบุว่า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ต้องเปลี่ยนผู้จัดการทีมครับ นะ เอ ไอ ระบุว่า เอริก เทนฮาก ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพก็จริง แต่ถ้าอยากจะกลับมายิ่งใหญ่ อยากจะกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก อยากจะคืนสู่นะฮะยุคเรืองอำนาจของตัวเอง ต้องปลดเอริก เทนฮาก แล้วแต่งตั้งกุนซือคนใหม่ ซึ่ง เอ ไอ แนะนำให้ทายว่าใครนะครับ ติ๊กตอก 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 ไอตัวเต็งที่อยู่ตอนนี้ ไม่ใช่สักคนนะครับ ไม่ใช่ มอริซิโอ โปเชตติโน ไม่ใช่โทมัสทูเคิลไม่ใช่ คีแรนแมคเคนนาไม่ใช่แกเรตเซาเกตไม่ใช่แกรมพอตเตอร์ เอ ไอ แนะนำยูเลียนนาเกลมันนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย พี่แกคุมทีมชาติเยอรมันพูดถึงนาเกลมันเนี่ย ต้องบอกว่าโอ้โห อายุน้อยมาก นะปัจจุบันเนี่ย สามสิบหกขวบเท่านั้นเองอายุน้อยกว่าคีแรนแมคเคนนา นะครับอายุสามสิบหกเท่านั้น แต่ข้ามขั้น นะฮะไปถึงระดับคุมทีมอินซีเหล็กแล้วนะก็ต้องถือว่าไม่ธรรมดาประสบการณ์ กุนซือเนี่ยยังน้อยนะฮะเคยคุมฮอฟเฟนไฮม์เคยเคยคุมลาฟซิกนะฮะแล้วก็ช่วยให้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ย ได้แชมป์บุนเดสลีกามาหนึ่งสมัย นะครับที่ เอ ไอ แนะนำยูเลียนนาเกลมันเนี่ยเขาบอกว่า ดี เอ็น เอ มันเข้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นโค้ชหนุ่มกว่าจะมาได้คุมแมนยูก็อาจจะสี่สิบหรือสามสิบกว่าๆนับมากกว่านี้นะครับเพราะว่าก็ดูแล้วเขาคุมทีมชาติเยอรมันเนี่ยอย่างน้อยๆน่าจะอยู่สักปีสองปีอ่ะ นี่นี่นี่เพิ่งเพิ่งคุมลงเล่นได้แค่หกนัดเท่านั้นเองนะฮะสำหรับยูเลียนนาเกลมันกับตำแหน่งบุนเดสเทรนเนอร์เนี่ยนะครับก็เขาบอกว่านาเกลมันเนี่ย ดูตัวอย่างจากตอนที่ทำไลป์ซิกปั้นนักเตะเห็นไหมฮะให้โอกาสดาวรุ่งปั้นนักเตะให้โด่งดังขึ้นมาหลายคนเพราะฉะนั้นนะครับเขามองว่า มันน่าจะไปกันได้กับ นะครับ กับวัฒนธรรมกับ โครงสร้างของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับความเป็นปีศาจแดงอะไรแบบนี้นี่คืออันดับแรกเขาแนะนำให้ใช้ยูเลียนนาเกลมันส์นะครับอันดับต่อมานะครับเขาบอกว่าแมนยูต้อง นะครับต้องปล่อยผู้เล่น สองคนนี้ออกจากทีมอย่าเก็บไว้ นะครับจริงๆเนี่ยแมนยูนะครับเอาฤดูกาลเนี้ยจบฤดูกาลเนี้ย อาจจะต้องปล่อยผู้เล่นหลายคนนะครับทั้งหมดสัญญาอ่ะ ยกตัวอย่างราฟาเอลวารานหมดอ่ายกเลิกสัญญากันไปเรียบร้อยนะครับ อ่าอองโตนี่มักซิยาวไม่อยู่แล้วนะหรือแม้แต่เจดอนซานโชที่แม่งยังเหลือสัญญาอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่ามึงจะกลับมาทำไมนะก็ให้ให้แม่งไปนะครับแล้วก็นักเตะอีกหลายคนที่จะต้อง ออกไปจากทีมอ่ะยกตัวอย่างจอห์นนี่อีแวนส์นะครับก็ อายุมากแล้วนะครับคงคงไม่ได้รับการต่อสัญญาแบบปีต่อปีนะก็ก็ต้องก็ต้องเปลี่ยนใหม่ ไอ้ตรงนี้ เอ ไอ เขาไม่ได้พูดถึงนะครับเขาประมาณว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่รู้กันอยู่แล้วว่านักเตะที่จะต้องย้ายออกจากทีมนักเตะที่จะหมดสัญญาแต่มีผู้เล่นอยู่สองคนที่เขาบอกว่า เอาออกไปแล้วทีมจะดีขึ้น หนึ่งคือ แฮร์รี่แม็กควาย สงสัย เอ ไอ มันติดตานะฮะมันติดตามันเป็นภาพจำสมัยที่ แม็กควายชอบเสยผมชอบกระเปิบกระปาบตุ้มซ่าม <laughs> อีกคนหนึ่งนะเชื่อว่าแฟนผีเนี่ยก็น่าจะเห็นด้วยแม้ว่าจะเป็นเด็กท้องถิ่นนะเป็นสายเลือดของ Red Devil เลยก็คือสกอตต์แม็กโทมิเน่เพราะเอาตรงๆนะมันก็หาประโยชน์ได้น้อยนะหาประโยชน์ได้น้อยนะจะในโดยเฉพาะยิ่งในฐานะมิดฟิลด์เนี่ยแทบจะไม่มีคุณสมบัติของมิดฟิลด์ที่ดีเลยนะครับนะนี่คือผู้เล่นสองคนที่ เอ ไอ บอกว่าพวกมึงต้องขจัดทิ้งส่วนตัวที่หมดสัญญาตัวที่หมดสภาพอ่ะอย่างคาเซมิโร่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เกี่ยวอันนั้นอันนั้นมันเป็นเรื่องปกติที่ที่จะต้องผ่องถ่ายออกไปอยู่แล้วแต่เขาระบุสองตัวนี้นะสองตัวนี้ระบุชัดเลยว่าถ้าเก็บไว้อาจจะเป็นตัวถ่วงไอ้ไอ้แม็กทอมเนี่ยมันถ่วงนะแต่ไอ้แม็กควายเนี่ยแหมช่วงหลังมันก็ดีขึ้นนะ เอ ไอ นะนะแหมแต่ก็ก็เข้าใจอ่ะมันมันมันเราก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวอาจจะกลับมากระเพิ่มกระพาบเหมือนเดิมก็ได้อาจจะกลับมาเสยผมอาจจะกลับมาเป็นตัวแบบตัวตลกเหมือนเดิมก็ได้นะครับนะอ่ะเปลี่ยนผู้จัดการทีมแล้วขจัดผู้เล่นออกไปแล้ว เอ ไอ แนะนำอีกนะครับว่าแมนยูจะซื้อผู้เล่นกี่ตัวก็ช่างนะจะซื้อห้าหกคนจะซื้อหกเจ็ดคนจะซื้อสองสามคนหรืออะไรก็ก็ตามแต่มีผู้เล่นสามคนที่มึงต้องซื้อในฤดูกาลหน้าคือต้องเอาตัวมาให้ได้สามคนนะครับมีใครบ้างอยากฟังอยู่แล้วนะอยากฟังกันแล้วใช่ไหมคนแรกครับ เอ ไอ บอกว่าไปเอาคิมมินแชร์เซนเตอร์แบ็กทีมชาติเกาหลีใต้มาจากบาเยิร์นมิวนิกให้ได้ <laughs> แม่รู้ก็รู้รู้ทั้งรู้นะไปเอานักเตะจากพี่เสือมาเนี่ยถ้าไม่หมดสภาพถ้าไม่เจ็บหนักอ่าอย่างโอเว่นฮากรีฟอย่างบาสเซียนชวายสไตเกอร์เนี่ยคือซื้อมาแล้วก็ใช้ได้ไม่เต็มไม่เต็มหน่วยอ่ะเขาไม่เคยปล่อยผู้เล่นดีๆให้กับแมนยูหรอกนะแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าผมดูคิมมินแชร์ก็อยู่กับบาเยิร์นเนี่ยก็ไม่ถึงขนาดยึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างถาวรนะครับก็ก็ดูเหมือนเหมือนกุนซือเขาก็ยังไม่ได้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่มีการเปลี่ยนแปลงกุนซือคนใหม่อีกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคิมมินแชร์จะได้รับความไว้วางใจขนาดไหนนะครับแต่ที่แน่ๆเขาบอกว่าแมนยูต้องไปเอามาเซนเตอร์แบ็กอย่างคิมมินแชร์นะครับอายุยี่สิบเจ็ดแล้วอีกคนหนึ่งก็เป็นเซนเตอร์แบ็กคนนี้ผมว่าน่าสนใจแล้วก็อยากให้แมนยูเนี่ยไปคว้าตัวมาให้ได้จริงๆนั่นคือนิโคโลบาเลล่านะครับเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอิตาลีของอินเตอร์มิลานถามว่าทำไมอยากให้แมนยูเอาตัวนี้นะครับเคยเห็นนะเคยเห็นรูปแบบสไตล์การเล่นเฮ้ยมันดูแบบ มันดูแบบเฮ้ยมีพลังอ่ะ ดูแบบดุดันอ่ะเอาเอาง่ายๆมันเหมือนมี มีลิซานโดมาติเนสอยู่แล้วแล้วมีไอ้นี่อีกตัวเนี่ยมันจะดุเข้าไปใหญ่มันจะดูแบบเฮ้ย หนักแน่นเข้าไปใหญ่ และที่สำคัญมันเล่นเกมรุกได้จ่ายบอลได้ วางบอลได้เล่นลูกฟรีคิกเล่นลูกตั้งเตะนะฮะเปิดฟรีคิกยิงจุดโทษได้ แล้วก็ประสบการณ์โอเคเลยอยู่ในช่วง วัยที่กำลังพีคนะครับ นิโคโลบาเลล่าของอินเตอร์มิลาน เล่นเซนเตอร์แบ็กได้เล่นมิดฟิลด์ตัวรับได้เล่นเกมรุกได้ เฮ้ยน่าสนใจ และแมนยูจำเป็นต้องซื้อเซนเตอร์แบ็กคนใหม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่า นะ ราฟาเอลวาราน ออกจากทีม จอห์นนี่อีแวนก็ไม่น่าจะอยู่ต่อวิกตอร์ลินเดเลฟเชื่อถือไม่ได้คัมวาร่านะฮะวิลลี่คัมวาร่ายังดิบเกินไป แฮร์รี่แม็กควายเราก็ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะกลับร่างเสยผมเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นนะครับไม่พอ ต้องหาเซนเตอร์แบ็กใหม่นะครับอย่างน้อยๆสองคนแต่ เอ ไอ บอกว่ามึงต้องเอา นะฮะสองคนเลยนะเอาทั้งสองคนเลยเอาทั้งคิมมินแชร์แล้วก็นิโคโลบาเลล่าส่วนอีกหนึ่งคน ที่ เอ ไอ นะครับ บอกว่าถ้าแมนยูจะสร้างทีมใหม่ต้องมีนักเตะคนนี้ จริงๆเขาไม่ได้บอกให้ซื้อแค่สามนะเขาบอกเขาบอกว่าไอ้สามคนนี้มึงต้องไปเอามาให้ได้แต่มึงจะซื้อสี่ซื้อห้าซื้อหกจะไปซื้อปีกจะไปซื้อมิดฟิลด์ตัวรุกจะไปซื้อกองหน้าตัวเป้าอันนั้น เขาไม่ได้เขาไม่ได้เขาไม่ได้ว่าอะไร นะอันนั้น เอ ไอ ไม่ได้ว่าอะไรแต่ที่เขาระบุคือสามตัวเนี้ยแมนยูต้องเอามาให้ได้คนที่สามก็คือเชเรมี่ฟริมปงนะฮะ แบ็คขวาของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมชาติฮอลแลนด์เป็นดาวรุ่งพุ่งกระฉูดแตกโอ้โหคนเนี้ยต้องบอกว่า น่าสนใจอีกแล้วนะครับ เพราะจะว่าไปนะฮะทางขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย อารอนวันบิสก้าไม่ไหวเดียโก้ดาโลโอเค แต่ แบ็กซ้ายเนี่ยถ้าเราหาไม่ได้เราเดียโก้ดาโลไปเล่นนึกออกไหมแมนยูเดียโก้ดาโลไปเล่นแบ็กซ้ายแล้วซื้อฟริมปงมาอยู่ทางขวาเอ้ยฟริมปงนี่แบ็กจอมบุกเลยนะเล่นได้ทั้งฟูลแบ็กนะแบ็กขวาแล้วก็วิงแบ็กขวาคือพูดง่ายว่าเล่นได้หลายรูปแบบนะครับแล้วก็อายุยังน้อย แค่เท่าไหร่วะยี่สิบสามเท่านั้นเองปัญหาคือ จะไปเอาเข้ามายังไงนะเขาอยู่เลเวอร์ ทีมลุ้นแชมป์ ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก นะก็ อย่าไปคิดมากแล้วกัน ขำๆนะฟังดูเป็นเรื่องขำๆแล้วกันนะว่าเป็นคำแนะนำ ของปัญญาประดิษฐ์ถ้าจะสร้าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขึ้นมาใหม่ <laughs> เออเนี่ยเดี๋ยวใส่เสื้อแมนยูแม่งอีกเดือนนึงเลย